รีวิวนะครับ เป็น Xpander ตัวใหม่ล่าสุด 2022 คันแรกในไทยนะครับ ติดตั้งระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะนะครับ ระบบฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ตรงรุ่นเลยนะครับ เดี๋ยวเรา test ระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะให้ดูนะครับ อันนี้เป็นตัวโช้คเกรดพรีเมียมนะครับ เป็นกล่องทองนะครับ ตัวที่ดีที่สุดในท้องตลาดนะครับ เดี๋ยวเรา test เท้าเตะปิดนะครับ อันนี้เป็นระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะปิดนะครับ โอเค เดี๋ยวเรารีวิวนะครับ ก็จะมีปุ่มกดตรงนี้นะครับ ของเดิมๆ สามารถใช้ได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้มีปุ่มปิดฝาท้ายนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นสัญลักษณ์รูปฝาท้ายตรงรุ่นเลยนะครับ เราสามารถกดปิดได้เลยนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับระบบนะครับ ป้องกันนะครับ ก็คือถ้าเราล็อกรถก็ถ้าไม่มีกุญแจก็ไม่สามารถเตะได้นะครับ ตัวนี้แล้วก็มาพร้อมกับปุ่มกดข้างหน้านะครับ เป็นรูปฝาท้ายนะครับ ตรงรุ่นเลยนะครับ เมื่อเราเปิดไฟกลางคืนนะครับ จะมีแสงสีส้มตรงนี้ขึ้นนะครับ ตรงนี้ โอเค ก็กดนะครับ ก็สามารถ ใช้งานได้เลยนะครับ เป็นระบบกรนะครับ กรบนนะครับ ปิดนิ่มนะครับ2จังหวะนะครับ เป็นระบบดูดนะครับ โอเคครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อตัวแทนจำหน่ายโนเวลนะครับ หรือทางโนเวลได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ